ฮู้เจ้าผู้ใดแน่สายจันหมั่นจันฝันจันหยังเคยได้ไปอยู่กิจกรรมนำเพิ่นบ่
เลย ก็ ห้วยหลายแล้วไปแล้ว ปู่แหวนก็ได้ไปอยู่ปู่เปลี่ยนก็ไปอยู่
ครับ
อังเหนือพุ่นทั้งปู่สิมก็บ่ได้ไปอยู่เพิ่นเพิ่นม่วนไป อยู่นำอยู่เขาบ่ได้ไปปู่สิม
หลวงปู่ทบปู่หยังทั้งพุ่นได้ไปบ่
ปู่ทั้งนี้ก็ มีปู่วันเฮานี่แหละอุตตโมอยู่นำกันดวนนะ
โอ้ปู่วัน
อ๋อ
กับปู่บุญ ศิลวังโส บายก็ชมปู่ฟันไป บ่อยู่ดวนไปอยู่นั่นเฉยๆ ครูบาอาจารย์นึงเฮาเนี่ยมันมันสายเดียวกันนะ
ครับ
อืม
เออ
สายหลวงปู่สายหลวงปู่ไหนครับที่
สายหลวงปู่มันนี่แหละ
อ๋อปู่สายหลวงปู่มัน
เพิ่นก็อยู่นำบ่ อ้ายปู่บุญเนี่ยเป็นอาจารย์ของอาจารย์ของอาตมานี่อยู่นำ
ครับ
ปู่ มันเนี่ยเก้าปีพุ่นนี่ปู่พรบ้านหนองหลวงเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นอยู่นำปู่มันเก้าปีเจ้าคุณพุทธานิโยหลวงพ่อพุทธานิโยโคราชนี่ก็
อ๋อครับอืม
ปู่พุทธตั้งแต่ปู่พุทธพุ่น
เป็นลูกเออปู่พุทธานิโยก็เป็นลูกศิษย์ของปู่บุญอันหลวงปู่อันปู่
อืม ปู่วัน
นี่ปู่อัน
ปู่มัน
พุทธานิโยนี่
ปู่พุทธอยู่วัดสี่แยกนี่
บ่
สี่แยกทัศมัยนี่แม่นบ่
ที่บ่แม่น โหนเพิ่นอยู่โคราช ปู่พุทธานิโยนี่เพิ่นเป็นลูกศิษย์ของอัน
อ๋อปู่
เพิ่นไปอยู่นำปู่อันพรเป็นอ้ายปู่ บุญอำเภอสว่างนั่น นี่บ้านหนองหลวงเพิ่นเป็นผู้ตั้ง
อ๋อ
ปู่อัน
อ๋อ
พรสุมโน
ครับ
ครับ
อ้ายปู่บุญชินวังโส วัดศรีสว่าง เพิ่นอยู่นำปู่มันในเก้าปี
อืม
บาดนี้พอลุงอาตมานี่ก็ไปอยู่นำปู่มันวันน้องผืนนั่นนี่กับปู่หินบักเป่ง
ครับ
เพิ่นมาจำอยู่พระนานี่ปู่หินบักเป่งน้องค่ายนี่ พระราชนิโรธรังสีน่ะเทศรังสีน่ะ อ่าพอลุงพี่ท้ายพอไปบวชอยู่นำ เพิ่นก็มาอยู่บัดมามันก็มาอยู่วัดนั่นวางทางดำใหญ่ผุดซุปเปอร์ใหญ่
ครับเป็นมาเป็นมายังไงปู่ทั้งได้มาอยู่ที่วัด
ตัวนี้บ่
เขาปู่น้อยครับผม
มันนี่บ้านเนี่ยมันเป็นมาอย่างที่ คือว่าบ้านหนองกุงนั่นเขาเจ้าเจ้าจากได้วัดนั่นบ้านตะเวนออก
ครับ
อ่า บ้านนี้ก็ มันที่จริงมองนี่มันขาดน้ำ
อ๋อ
ไผก็อยากจะมาอยู่อยู่มันบ่มีน้ำบ้าน
บ่มีน้ำ
สาเหตุมัน ไผก็บ่ กล้ามาอยู่ ทุ่มครูบาอาจารย์ถึงจะรุ่น ปูอาจารย์ของอาตมาเนี่ยปูจันทร์พอยออกจันพันเราก็ว่าอยู่ เพิ่นเคยมาเบิ่งกันอยู่แต่ว่ามันบ่มีแหล่งน้ำอ่าบ้านแต่ว่าอาตมาเนี่ยเขาเจ้าอยากให้มาอยู่พ้นอยู่หม่องละอ่างน้ำมันละ
อ๋อ ครับ
นั่นอ่างน้ำที่ตะวันออก โอ้ยมันบ่บ่บ่อยู่ดอกผมผมจะขึ้นอยู่ทางผู้น้อยเพิ่นว่าหั่นน่ะ ก็เลยมาก็ขึ้นมาอยู่พี่เลย เพราะว่าหม่องนี้มันมีพ่อใหญ่ผงคนสูงร้อยแปดสิบกว่าได้เท่าคนใหญ่เพิ่นบวชระบาดเพิ่นมาเกิดสัญญาวิปลาสคันมันพระทั้งนั้นเฮาเนี่ย เพิ่นเห็นผิดจิตขาดจาก หลักธรรมไปไปเห็นงูใหญ่
อ๋อครับ
งูใหญ่เลยบาดเพิ่นละย่านงูใหญ่บักอย่างใหญ่เลยเกิดเกิดสัญญาวิปลาสเลยอยู่ไสก็ได้ เราก็เลยลงหนีจากนี่เรามาอยู่นี่จำมันษาอยู่นี่โยมพ่อใหญ่หนูผู้เฮ็ดต้นเลี้ยงวัดนี่ล่ะให้นะเป็นผู้มา อยู่ต้นนี่ศาลานี่โอ้อยู่หม่อง หลวงพ่อท่านใจเฮาอยู่นี่ ยังเสาสามต้นอยู่นี่ ตอนอาตมามาอยู่เขาซัดลงไปพุ่นละ บ้านนี่ก็เลยอัน ว่าว่าซั่นเนาะ ตัดสินใจ สู้ ก็เฮ็ดไปเบิ่งน้ำมันออกอยู่พุ่นบ้านด้านตะวันออกพุ่นหน้าเขาเจ้าพุ่น บ้านนี้ไป ให้จานหนึ่งมันสิกไปแล้ว เอาไม้ไผ่สังไผ่ขึ้นไปพร้อมไปผูกผ้าเลี้ยงไว้พร้อม ย่างประเมินมาประเมินมาป้าดมันก็สูงข้างนอกบาดเฮาสิเฮ็ดถังน้ำจังไดมันคือสิสูงเดี๋ยวมันมันสิไหว บ่ไหวดอกว่าซั่น เลยตัดสินใจบ่เฮ็ด ทั้งที่ต่อมานี่ก็ต้องแป๊บเหล็กจังได๋ บาดนี้แล้วบ่มีเงินแล้วสู้บ่ไหวดอกเฮาว่าซั่นต้อง ตัดสินใจเฮ็ดถังน้ำอยู่พี่ดีกว่าว่าเนาะ กับเฮ็ดสาวว่าเนาะตัดสินใจเฮ็ดถังน้ำ มาอยู่แล้วก็ รถบ้านจำปาหนองลาดรถไถโอ้ยเขาเจ้าก็ถือหวยนั่นละ ที่มาตอบบุญแทนคุณอาจารย์ว่าโอ้ยนี่ข่อยแห้งเงินบ่มีน้ำให้ญาติโยมอาบอยู่เขาเจ้ามาจำศีลนี่ว่าเอา หางมันนี่ผานมันนี่เกาะเลยว่าหั่นบาดนี้ก็ตำขึ้นนี่ว่าหั่นเขาเฮ็ดคู่ เพียงพออันข้อนี่ละ แล้วก็เขาเจ้ามาอาบน้ำยามฝนมามันก็ท่วมน้ำท่วมหัวอยู่ ปาดมาอาจารย์ก็เลย ได้อันนั้นเนี่ยได้ เขาไปเมืองอุดรเลาะทางรถไฟผุนโน้มทุ่มนั่นเขาเจ้าเป็นคนจีน
อ๋อ
คนอำเภอเขาสวนกวาง บ้านนี้เลย ไปเฮ็ดจังซี่คือหนึ่งหันละนี่จังซี่ละ
โอ
มันก็เลยเข้าถึงสามตัวปงอ่ะ
้ สามตัวตรง
เขาเลยนำเงินมาถวายอาตมานั่น
อ๋อ
สามพัน อาตมาว่าโอ้ยข่อยเนี่ยคุณโยมบ้าน อาจารย์อยากได้เท่าไหร่บ้านโอ้ยอาตมาก็ อยากได้จักหมื่นไปบ้าน เพราะว่าอาตมาจะไม่เฮ็ดสานี่ละว่า เราก็มาจกนี่ เราก็ที่คนมาจำเจ้าศีลจำพรเนี่ยพอได้ใช้น้ำใช้ในได้อาบนี่นะว่าหั่น
อืม
เขาเจ้าก็เลยกลับเมื่อมือรุ่นเขาเจ้าก็เลยเอามาให้
ครับ
เลยเลยเป็นหมื่นหนึ่งหั่นละบาทนี้ก็กับของเก่าสามพันบาทนี้ก็เลยเขาเจ้าได้ห้าหมื่นกว่านึงว่าหั่น ไปเฮ็ดไว้หวดนั้นมันศูนย์หกเจ็ดมันก็ออกศูนย์หกเจ็ดนั่น
โอ้เนาะ
บาทนี้ก็เลยอันเจ้านำมาให้แล้วก็เลยไม่เฮ็ดเอาแมคโครแมคโครนั่นก็ขึ้นมามันบ่ขึ้นยากก็ได้แมคโครนั่น เพราะว่าเขาเจ้าตัดสินใจโยมอยู่สว่างแล้วตายแล้วนี่มื้องานแล้วนั่นบ่ได้ไป บาดนี้รถ เราอันย่างแมคโครมาเราออกแมคโครใหม่ๆนั่นเราย่างมาเราอยากให้ว่าครูบาอาจารย์บ่มีแรงน้ำแรงในเราก็ใจปั้มนะ
ครับ
ก็เลยย่างเรื่อยเลยแมคโครนั่น ย่างขึ้นมามันมันแก่บ่ไหว ขึ้นบ่ได้มันติดอยู่หม้อแรง เลยลงแล้วก็ย่างมาแล้วแล้วมาเฮ็ดเอาตัวหันไปไปเอาหันมาคือหินอีกไปเอาตัวหมองพุ่นละ ใครแน่บาดเนี่ย
อืม
ได้การจกไม่เลี่ยจกไม่เลี่ยจกไม่เลี่ยตัวออกไป มันก็อั้นแล้วเด้มันหลายปีเลยมันเป็นข้อห้อมมา
อ๋อ
แต่ว่าน้ำมันบ่แห้งยังอยู่
ครับ แต่ตอนนี้ปู่ก็ยังใช้น้ำเจาะมา
ใส่น้ำเจาะก็ใส่น้ำเจาะ
เอ๊ะเจาะเจาะจากไหนปู่บนหินบนเขาไม่เจาะได้
มันเนี่ย
จะงงอยู่
อันนี้ก็ได้ย้อนกำลัง พอออกผู้ยี่ซืนบ้านกุดจิก
อ๋อที่ที่
เราขึ้นมาหา
อ๋อ
ผมจะเอาเลี้ยงมาให้อาจารย์ว่าหันอาจารย์ นิมนต์อาจารย์กอกกอกกอกผมจะไปส่งให้ว่าหัน ใส่ส่งใส่ศูนย์อยู่อุดร
อืม
ค่ายรพสศูนย์
อืม
เลาะอันเสนีล้นยุทธนะค่ายเสนีเลาะกันน่ะติดกัน
ครับ
บ้านนี้อาจารย์ก็เลยไปอันนั้นเนาะ บ้านนี้สี่ปี อาจารย์ว่ามันสิบ่ได้ พอออกนั่นก็เลยมามาตะโคราชกับเมียเราเราเป็นคนเป็นเราเป็นคนอำเภอวลิตนี่เด้
อืมครับ
มามาให้เส้นอีก เราเลยไปหางวันฝันดีเนี่ย เมียเราอยู่กับเมียออกพี่เราขึ้นมาหาอาตมาอยู่กุฏิพุ่นในรูปพุ่น
ครับ
ฟังก็ได้ไม่ฝันดีว่าฝันว่าตึกแหได้ป่าตัวหนึ่งว่าหั่น
อ๋อ
ไปซื้อในไปว่าท่านหาหนึ่งแปดว่าหั่นพอออกถามให้ได้บ่นั่นบ่นั่นเจ้าเจ้าเคยซื้อเลขบ่พอออกว่าหั่น ห้วย ก็ซื้ออยู่อาจารย์ว่าหั่นไปซื้อแม่คนฝันว่าคนติดตึกแหได้ปลาตัวหนึ่งว่าหั่น ไปซื้อได้อว่านั่นหาหนึ่งแปดมัน
ครับ
มันก็ออกหาหนึ่งแปดนั่นล่ะ งวดนั้น บาดนี้เรากับอาตมาเราบ่เห็นกันเลยเราเป็น
อ๋อครับ
มาที่สุดท้ายเราน่ะ บาดนี้หน่วยอื่นมา เราได้เมียวลิตคนโคราชบาดนี้โคราชผู้อื่นนี่เป็นหัวหน้าศูนย์โคราชคนขาวบาดเพิ่นนี่ มาใหญ่ โอ้ยเราไข่แต่หัวโยกได้ส่วนมากว้ายเห็นนั่นคุณโยมมาหันอาตมา ดูนี่ก็มันลำบากลำบนก็มองเห็นความสำคัญเด้อคุณโยมมัน
ครับ
เราก็เลย
อืม
หมอเราเฮียงไปสี่อาจารย์ว่าหั่นอาจารย์ว่ามันสิมีอยู่หม่องใดวะหั่นหวยอาตมาก็วางนี่แล้วว่าหั่น
อืม
สังเกตไว้อยู่ว่าหั่น นิมนต์อาจารย์มาซี้ว่าหั่นเราก็เฮ็ดอันนี้ไว้ใบยางเบิ่งนั่นล่ะใส่เหล็กอัน ซ้ำสลาเฮาเฮ็ดจังน้อยแล้วก็ย่างไป หักมุมสี สิบห้าหักนั่นแล้วก็ไปละบัด พอมีอาจารย์ว่าหั่นแต่ไม่มากแต่พอมีว่าหั่น
อืม
อันนี้มนต์อาจารย์มาชี้ดูว่าหั่นจะเอาจุดไหนว่าชี้ปั๊บแล้วเทีเดียวเลยแท่งทีเดียวเลย ได้ผลเลยนายได้น้ำเลย
เข้าหรือน้ำออกเลย อ๋อบนเขาด้วย
มือรุ่นมาแท่งแล้วจ่อลงไป แล้วมันแล้วแล้วเนาะมือนี่ก็ มือรุ่นมาก็คัดเลิกร้อยสิบหกเมตร
ร้อยสิบหกเมตรอืม
อ่า บาดนี้มาเบิ่งแล้วมันนั่นน้ำขึ้นมานี่เหลืออยู่สิบเมตรนึงเนี่ยหันวัดจากปากเหล็กลงไปบาดนี้
อ๋อ
ภูมิใจว่าท่าน
อ๋อจะได้ใช้ทุกวันนี้เลย
อ่า
โอ้เป็น แล้วก็เทวดาซอยแหล้วเนาะปู่
โอ้ยเทวดาช่วย
อ๋อเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางเราซอยหมดแล้วนะ
เออ จังว่านั่นล่ะ
อยู่บนเขามีน้ำใสเนี่ยก็บ่แม่นธรรมดานะปู่เนาะ
เพราะว่ามันเขาเขามันมันที่คือจังเขาอยู่ใช้ค่าเนี่ยมันน้ำลงไปเสร็จน้ำลงไปเสร็จนะ
อืม มันเขาลักษณะเป็นไงปู่ โอ
เพราะว่ามั้นเขาเราอยู่แบบลักษณะนี่มันน้ำแบบบ่ค้างนะ
บ่ข่างเลยเนาะบ่มีน้ำข่างเลยเนาะ
อ่ามันเป็นมันแต่ว่ามันไปออกอยู่ทงหน้าเขาออกอยู่
อืม
พุ่นหอมหน้าเขาพุ่นออกว่าเนี่ยบัดแรงบัดฝน
ครับ ครับ
สมัยสหายสหายไปกินอยู่พุ่นละ
อ๋อ
สหายนี่อยู่นี่บ่ได้ดนเพราะว่าบ่มีน้ำกิน
ครับแต่ปู่อยู่นี่กี่พรรษาแล้วปู่
สามสิบสี่พรรษาแล้วจะมาอยู่นี่อืม
สามสิบสี่พรรษาแต่ปู่บวชห้าสิบพรรษาแล้วตั้งแต่เป็นเณรเนาะ
อ่าแต่อยู่อำเภอสองดาวทุ่มนั่นก็อยู่ ร้อยเอ็ดพรรษาหนึ่งอยู่เชียงใหม่พรรษาหนึ่งอยู่ จังหวัดเพชรบูรณ์พรรษาหนึ่ง
อืม
นอกจากก็อยู่โน่นสะอาดอีกสิบกว่าก็มาอยู่นี่อีกสามสิบกว่า
อืมส่วนมากปู่เดินธุดงค์ด้วย
ไปเดินธุดงค์พุ่นแล้วทั้งขาเหนียนี่จบแล้วถึงฮอดจึงแม่ฮ่องสอนพุ่น
จบทุกทุกทุกที่ อ๋อ
เชียงรายแม่ฮ่องสอน ไปกับ หลานปู่มหาบัวน่ะผู้หนึ่ง
อืม
คนหนึ่งอยู่โคราชพุ่นผู้เฒ่านั่นย่านเสียแล้วผู้หนึ่งอยู่ท่าบัว ย่านมันมรณะแล้วบ่เห็นกันแต่เขาเห็นอยู่
ครับ อ๋อก็
เห็นตั้งแต่นั้นแหละหลานหลวงปู่มหาบัวเนี่ยเพิ่นนั่นสิกไปแล้วกลับมาบวชไม่เพิ่นนั่น
<laughs>
มาบวช เอาเมียอยู่ชัยภูมิมาบวช เห็นกันอยู่วังสี่ห้าหกปีหัน
ครับ ก
เห็นแก็มากราบอยู่
ปูนะครับอยู่บนเขาวัด ภู
วัดป่าเจริญชัยวงเล็บวัดป่าภูน้อยเออ
วัดป่า วัดป่าภูน้อยเนาะ
เออวัดป่าภูน้อยชื่อเล่นมันชื่อทั้งการวัด
ก็
เจริญชัย
วัดเจริญชัยนะครับคุณผู้ชม
ป่าเจริญชัย
อยู่บนเขาสูงมากคุณผู้ชมนะตรงนี้สูงมากนะครับได้สนทนากับหลวงปู่นะความลำบากของที่วัดที่นี่นะไม่ใช่ธรรมดานะครับ น้ำก็ไม่มีจะใช้กว่าจะเจาะบาดาลบนเขาได้นี่ก็โอ้โห
แต่ว่านาแล้งบ่พอใช้บ้าน
นาแรกบ่พอใส่แต่ปู่
นาแล้งอ่าเพราะว่าน้ำเฮาสิได้เทื่อละเครื่องถังแดงหนึ่งก็เบิดนาแล้งเพราะเฮาสูบแค่ได้ห้านาทีนี่น้ำก็เบิดละ
อ๋อนาแรกอืม จะปฏิบัติธรรมอะไรก็ยากเนาะ
อ่าจังว่าอาจารย์เฮ็ดคิด หันไปรองรับไว้ครับมันมีน้ำหันมันสิโยกเข้ามาหาหม่องเฮาจ่อบาดาลน่ะ
โอ
ยังว่าเฮ็ดฝายไงน่ะ
้ เฮ็ดไฟไว้
เบิดไปล้านห้าพุ่นนะหั่น แต่ว่าน้ำบ่ทันอยู่ต้องมีอีกต้องใส่งบอีกนะต้องใส่งบเป็นเฮ็ดเป็นอ่าวให้มีอ่าวมัน
<laughs> ครับ
จังว่าบ่ทันพ่อหลานให้มันมาหั่นสิให้มันอัน เอารถแมคโครมันมานะมันสิ คนของเจ้าของมันสั่งงานได้นะคนผู้อื่นนะเฮาสั่งมันนั่นก็บ่เฮ็ดนำเฮานะ
อ๋อ อืม
เอาที่เอารถหลานน่ะบ่รุ่นให้มันเฮ็ดจังซี่ว่าหั่น
ครับ
ไปยืนบอกมันแล้วมึงเฮ็ดจังซี่จังซี่ว่าหั่นอันนั้นบอกนะมันก็บ่เฮ็ดเด้ คันว่ามันยาให้สี่ห้าหกบุงกีนึงเจ็ดบุงกีมันแล้วโลดเนี่ย
ครับ
มันก็แล้วไปแล้วมันก็บ่อยู่เบิดเทื่อละหมื่นพุ่น ยา
อืม
ว่าเดี๋ยวยังมีหัวอันแต่ฝนมันก็ตกให้อยู่ช่วงนั้น
ครับ ที่ฟังมา พระอาจารย์หรือหลวงปู่ ปู่บอกว่าส่วนมากจะ ที่มีคนช่วยไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกโชคชะตาจริงๆหรอกเรื่องเลขหวยจริงๆเนาะ
อ่าอ่า
ไม่ว่าที่ไหนนะถ้าท่านไม่เงินมาเทวดาให้
เงิน จักเงินห้าบาทสิบบาทเด้แต่ก่อนมีสมุดอาตมาเบิดแต่ว่า
ครับ อ๋อ
อาตมา มาอยู่พี่แล้วสมมติผมว่าปีกายนี่แหละให้เขาหลานไปเบิ่งปวกกินบัดเอกสารนั่นก็ได้อยู่หั่นบัด
อืมครับ
คือว่าแต่เก่ามาอยู่อาตมาเฮ็ดงานนี่บ่แม่นเฮ็ดแบบซี้ซั่วนี่เฮ็ดงานแล้วโน้ตไว้พร้อมจ่ายหยังจ่ายหยังบันทึกไว้บัด
ครับ
นับตั้งแต่ห้าบาทขึ้นไปนี่
ครับ
เอาบัดเลยจังซี่เฮ็ดไว้บัดสมมุตินั่นปวกไปกินบัดเอกสารวัดทุ่มหนึ่งก็กินโอ้ย
ครับ
ไปหาต้นขวทั้งพุ่นก็หาบ่เห็นหลวงพ่อเพิ่นก็มรณภาพไปแล้ว นั่นก็ได้อีกโอ้ย
ครับสุดท้ายนี้ก็ให้ปู่ให้พรปีใหม่ญาติธรรมนี่เด้อนะครับก่อนจบคลิปเนาะปู่เนาะจองปีใหม่ครับผม
อืม อ่า อ่า
เป็นภาษาไทยภาษาบาลีก็ได้ปู่ขอให้พรให้พรหน่อยครับ
บางบ้านที่เอาเอาเอาพันให้บรรพษาไทยบ้าน
ภาษาไทยปู่ให้เลยปู่เดี๋ยวจะให้ญาติธรรมชมทั่วประเทศ
อ่ายะถาวลีวหาห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครได้ฉันใด ทานที่ท่าน ให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วฉะนั้นขออิทธิผลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลันขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญเหมือนแก้วมณีสว่างไสวควรยินดีทำสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ต่อผู้ใหญ่อยู่เรียงนิดภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านหลักขั้นตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพพยดาจงตามรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้าจงมีในท่านสทาโสถีภวันตุเตขอความสุขสวัสดีและความเจริญรุ่งเรืองจงมีแก่ข้าพระเจ้าในการทุกเมื่อพระวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพพยดาจงตามรักษาท่านสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยเดชแห่งพระธรรมเจ้าจงมีในท่านสทาโสถีภวันตุเตขอความสุขสวัสดีและความเจริญรุ่งเรืองจงมีแก่ข้าพระเจ้าในการทุกเมื่อภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทพพยดาจงตามรักษาท่านสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยเดชแห่งพระสงฆ์เจ้าจงมีในท่านสทาโสถีภวันตุเตขอความสุขสวัสดีและความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพระเจ้าในการทุกเมื่อเทอญ
สาธุ